เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมเครื่องเสียง Philips เป็นยี่ห้ออมตะ ทำไมถึงว่าอมตะได้ยินมานานนาน แต่ไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะทีวีก็พอมีซ่อมอยู่นะ ตั้งแต่จำความได้ก็มีแล้วยี่ห้อ Philips นะอันนี้รื้อออกมาแล้วนะเพื่อนๆมันจะมี ปุ่มนี่หักหลายปุ่มนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ปุ่มนี้หักปุ่มนี้หักปุ่มนี้หักคือ volume แหละนะเพื่อนๆน่าจะเป็นไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามนะมันหักนะ ค้าบอกไม่ดังนะ พอเรารื้อออกมาเพื่อความสะดวกสบายเราก็เลยต่อ ช็อตสวิตช์นี่ช็อตตัวแจ็คนี่ให้มันเข้าหากันแทนสวิตช์เราจะได้เอาตัวนี้ออกไปไว้ที่อื่น เพื่อความสะดวกสบายในการซ่อม คือทำให้สวิตช์มันถึงกันนี่เห็นไหมเพื่อน เวลาเสียบปลั๊กแล้วก็ให้มันเข้าไปเลย ลูกค้าบอกไม่ดังนะเรามาต่อสายลำโพงเรียบร้อยแล้วนะ มันรู้สึกว่ามันไม่ดังจริงๆนะเพื่อนนะเอาสัญญาณ input มาป้อน ตรงนี้ AUX นี่ป้อนเข้าไปแล้วก็ไม่ดัง แล้วผลักมาทางนี้ ป้อน CD ก็ไม่ดัง แล้วก็เลยมาดูตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ มันอะไรยังไงเดี๋ยวก็เลยมันแตะสัญญาณดูนะเพื่อนๆแตะยังไงสัญญาณ input นะเพื่อน เสียบปลั๊กเข้าไป สัญญาณ input ก็อยู่ตามลายวงจรนี่แหละเราแตะแล้วรู้แล้วว่าสัญญาณภาคเราจะตรวจสอบว่าภาคขยายมันเสียหรือไม่ก็เลย มาแตะตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ ภาคขยายมันดังนะเพื่อนๆเราก็ต้องแยกซะก่อนว่าภาคขยายมันเสียหรือว่ามันเสียอยู่ในส่วนไหน สรุปว่าขยาย ไม่เสียภาคขยายไม่เสีย ก็เลย มาดูด้านหลังนะเพื่อนๆเดี๋ยวด้านหลังของแจ็คนี่หลังของแจ็คนี่นะเพื่อนๆมาดู ชัดไหมนี่ มันเหมือนตัวนี้ว่าเป็น in ตัวนี้ว่าเป็น out ไม่เหมือนแล้วมันเขียนไว้ว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยมาแตะสัญญาณ input ดู นี่ สัญญาณ input ตัวนี้ดังนะเพื่อนๆนะตัวนี้ out ก็เลยสรุปได้ว่า มันต้องหาสาย RCA เนี่ย เสียบจากนี่มาเข้านี่ตัวนี้เป็นโมโนนะเพื่อนนะอย่าหลงทาง นี่มาเล่าให้ฟัง เสียบคือเอา in เนี่ยกับ out เนี่ยมาเชื่อมหากันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเสียบให้ดูก็คือสัญญาณ input ของ CD เนี่ยที่เราป้อนก็ไม่ออกหักสวิตช์มาทางนี้เสียบก็ไม่ออก ก็ไม่ดังไม่ใช่ไม่ออกไม่มีสัญญาณ input รอ ก็เลยมานี่มาสงสัยตัวนี้ก็เลยมันก็ใช่จริงๆนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาทำมายังไงนะ คนใช้ก็คงจะไม่เข้าใจนะตรงนี้นะ ไม่เข้าใจว่าเขาต้องเอาลาย ไอ้สัญญาณ in กับ out มาถึงกันนะ ถ้าจะพูดจริงๆก็คือถ้าเป็นแอมใหญ่ๆหน่อยแอมกลางแจ้งก็เสียบ in ตัวนี้ไปเข้ากับ cross หรือเข้ากับ pre ตัวอื่นเนี่ยนี่ก็เข้าใจได้นะ แต่ตัวเล็กๆ pre ก็ไม่ได้ทำมาแน่นหนาอะไร ไม่แล้วมันแยกทำไมแยกเพื่อจะเอา pre ไปใช้กับส่วนอื่น หรือว่าแยกเพื่อจะเอา pre เนี่ยก็ต้องเอาเนี่ยแยกไปใช้กับส่วนอื่น หรือ in เนี่ยเอาภาคขยายไปใช้กับส่วนอื่นก็ ไม่น่าจะมีประโยชน์นะ น่าจะต่อให้มันเชื่อมกันถึงกันเลยไอ้สองตัวไม่น่าจะให้มีเลย หรือเขาอาจจะมีเหตุผลเขามากกว่านี้นะเพราะมันเครื่องประมาณเครื่องนอกนะพวกนี้นะเพื่อนๆ Philips ตัวนี้เป็นเครื่องนอก เอาเดี๋ยวจะต่อให้ดูนะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะเพื่อนๆนะเอาเราไป จิ้มเข้า in นะเพื่อนๆนะ ก็คือ สายสีขาวเหมือนกัน ก็เป็นลายเดียวกันนะหรือเราจะเชื่อมข้างในก็ได้เพื่อนเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยเห็นไหม เหมือนมันอยากทำงานแล้วนะ แล้วเรามาเช็คอยู่ input นะ input ตัวนี้คือเราผลักมาทาง CD เนี่ย มันอยากจะดังแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวเอาเสียบ นั่นเห็นไหมเพื่อน นั่น เดี๋ยวผลักมาทางนี้ นั่นเห็นไหมเพื่อนก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังถ้าเห็นแบบนี้นะเพื่อนนะถ้าเห็นแบบนี้นะ เราต้องแตะสัญญาณ input ดูซะก่อนถ้าสัญญาณ input มันดังก็แสดงว่าภาคขยายมันปกติก็เชื่อม input ก็เอาสายแจ็คเนี่ย RCA เนี่ยเชื่อมลงไปหา out in กับ out ก็ถือว่า จบนะเพื่อนๆนะปิดงานนะ